รีบซ่อนตัวเลือกสองหมายเลขที่คุณคิดว่าจะรอดจากผมได้ ถ้าตายสามารถกดไลค์และกดติดตามเพื่อเลือกหมายเลขใหม่ได้อีกหนึ่งรอบเริ่มเกมอย่าลืมชวนคนที่นั่งอยู่ข้างๆมาแข่งกันด้วยนะยูฮูวันนี้ใครจะเป็นเหยื่อรายแรก อุ้ยอะไรนั่งดูทีวีแล้วปิดก่อน เอาบ่นอะไรไม่โดน นี่แหละโดนแทนนะจ้วง <laughs> ใครดีอุ้ยเสียงอะไรมาจากทางนี้นะเอ้ยเปิดประตูโอ้ยเจอแล้วจ้วงจ้วงจ้วง <laughs> อุ้ยอุ้ยเบอร์เก้าจะไปไหนจะไปไหนโอ้เปิดประตูก็ไม่รอดเฮ้ยใครทำอะไรเบอร์เก้าอะไม่รู้ไปก่อนเอออุ้ยเบอร์หนึ่งโอ้โห เกือบตายเฮ้ยเอาเอาบนบนบนจ้วงไปไม่รอดอยู่ดีฮ่าใครอีกดีนะสอนเมียนเลยพวกเนี้ย อุ้ยเสียงกดห้องน้ำมาจากทางนี้สวัสดีเบอร์แปดจ้าเอ๋ อูเหม็นมากโดน <laughs> อุ้ยเบอร์สี่ เงียบๆไว้น้องเงียบๆไว้จับจับจับปั๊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 บ เออต่อไปว่าใครอีกดีนะอุ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บอุ้ยเบอร์เจ็ดปื้อทำฉันเจ็บมากเลยนะโดนนี่ดูนี่โดนไปเยอะกว่าเพื่อนเออเอาใครดีนะอุ้ยเสียงห้องน้ำอีกแล้วสวัสดีเบอร์สามโดนไม่เนียนมาเคลียร์อะไรตอนนี้อ่ะอ่ะ อ่ะไม่เห็นแล้วกันไปละจบแล้วมีใครรอดบ้างคอมเมนต์มาใครไม่รอดไปไม่ต้องเสียใจนะกดไลค์และกดติดตามไว้เดี๋ยวคลิปหน้ามาให้แก้มือแน่นอนขอบคุณเครดิตจากพี่คนนี้ด้วยครับ